สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศแบบว่าเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะ เมื่อวานเนี่ยอากาศแบบมีแดดออกมานะ แล้วดูวันนี้สิคะฝนมันตกแบบปล่อยๆ เม็ดเล็กๆ ฝอยๆอะนะ แต่ก็เปียกนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราจะไปเด็ดดอกกุหลาบด้านนู้นนะ สีชมพูของคนอื่นค่ะ ไป เออ ขอตัดไปแบบนี้แล้วกันนะ จะเอาไปปลูกด้วย แล้วมันก็ขึ้นอยู่สูงซะด้วยนะ ไม่ยอมแบบต่ำๆเลย กลิ่นมันหอมมากเลยนะ หอมละมุนอะ มุมนี้ดอกไฮเดรนเยียสวยมากเลยนะ สีฟ้าอ่อน แต่อันเนี้ยดอกแบบไม่ค่อยใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นกันนะ มุมนี้สวยมากเลยแล้วน้ำแบบฝนมันตกใส่แล้วเนี่ย โอ้ยสวย สวยสวยสวย ดอกมันเล็กก็สวย หนามากเลยอ่ะ สวนกุหลาบที่บ้านมีแค่นี้นะคะ เราก็จะเด็ดของเราไปบ้างนะ อ๋อกลิ่นหอม สลัดมันแก่ก็ยังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวตัดไปนะ เอาไปทำกินให้หมดเลยนะคะ มันแก่ไปมันก็จะไม่อร่อย อืม สวย สวยมาก โอ้ยน้ำค้างมันตกใส่แล้วมันแบบได้บรรยากาศดีมากเลยอะ กะเพรานะทุกคนแบบว่ากำลังแตกยอดแตกใบเขียวสวยมากเลย คือมันแบบ เขียวชอุ่มอ่ะชอบมากเลย แล้วมีทั้งหมดแบบว่า น่าจะรอดเกือบทุกต้นเลยนะ ที่รถแยกต้นไว้เนี่ยค่ะ เนี่ยทั้งหมดเลย ปลื้มมาก ผักชีใบเลื่อยเนี่ย มันดอกมันออกมาแบบเร็วมากเลยนะคะ เพราะว่าแดดออกไม่กี่วันเองนะ ก็กระจายเต็มเลยคนนี้แล้วแบบ เราก็ไม่อยากให้มันออกมาขนาดนี้เนาะ เพราะว่ามันแก่เร็วเกินไปอะ เนี่ยดูสิคะ ดูสิคะทุกคนที่รถตัดมาทั้งหมดเลยนะเนี่ยอลังการแล้วก็เยอะมากเลย มันแก่แล้วเนาะ มันก็ออกดอกมาตลอดอย่างเงี้ย มันก็ต้องคอยตัดอะค่ะ <laughs> สามวัน ยิ่งแดดดีๆนะ สามวันเองค่ะ มันออกมาแล้วแบบเนี้ย โอเค เรามาจัดการกับต้นมะละกอต้นนี้นะคะ รถปลูกไว้เนี่ยประมาณสามปีได้แล้วนะ แล้วมันน่าจะเป็นตัวผู้เลยค่ะ แล้วก็มีคนแนะนำรถมาในเพจนะคะ คุณกัญญมลทัศพลนะ ถ้ารถอ่านไม่ผิดนะคะ เทคนิคในการเปลี่ยนเพศมะละกอตัวผู้ให้เป็นตัวเมียนะ ก็เนี่ยค่ะ ในเพจรถนะ เขาบอกให้ตัดนะ แล้วก็เอาขวดพลาสติกเนี่ยค่ะ คลุมไว้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกัน บอกเซกู๊ดบายกันดีกว่านะ เพราะว่าเธอไม่ทำอะไรให้ฉันเลย ฉันตั้งใจมาตลอด นี่ โอ้ ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะ เราก็มาลองดูแล้วกันนะคะ เช็ดน้ำหน่อย เขาบอกว่าให้มันแห้งๆ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันเข้าต้นมันจะตายนะ เช็ด โอเค น่าจะแห้งแล้วนะคะ ไม่มีน้ำแล้วนะ แล้วก็เรียบร้อยละ สวมเข้าไปค่ะ เขาบอกว่าหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ มันจะมีกิ่งใหม่งอกออกมานะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะไปได้ดีไหมนะ เพราะว่าอากาศบ้านรถมันตอนนี้มันก็มีแดดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาตัดโหระพากันนะ ต้นมันใหญ่แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวมันจะแก่เกินไปนะ มันจะได้แตกยอดด้วยค่ะ ตอนนี้มันแบบว่าต้นมันแบบเดี่ยวๆมากเลยนะ ไปใส่แกงอะไรดี ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยกลิ่นหอมมะระขี้นกเนี่ยมีลูกแล้วนะคะ เราก็จะตัดเอายอดมันไปกินสักนิดนึงนะ นี่เห็นไหม ออกมาแล้ว มันจะได้แบบว่าแตกลูกออกมา จะได้ให้เรากินเร็วๆเนาะ อันนี้เขาก็กำลังแตกยอดเลยนะ รถยังไม่ได้เอาลงปลูกนะคะ นี่มันกำลังแบบว่าสวยมากเลยนะคะ แตกยอด แตกใบ แตกดอก ออกผลออกมาแล้วนะ ต้นนี้ถือว่าเม็ดมันสวยมากเลยค่ะ เม็ดใหญ่นะ ยาวสวยจริงๆเลย ต้นนี้ก็กำลังนะคะ ต้นนี้ก็ต้นเล็กอยู่นะ แต่ว่าโอเคอยู่มีนิดเดียว ต้นนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ไม่เยอะมากแต่ก็ถือว่าโอเค โอ้อันนี้สิเม็ดสวย เม็ดสวย อันนี้ดกค่ะ นี่ ตูดชี้ฟ้าสวย มะกรูดค่ะ มันแบบว่ากิ่งมันยาวระหงมากเลยนะ เราก็ตัดซะเลยดีกว่าค่ะ นี่ อันนี้ด้วยเช่นกันเนาะ เก็บใบมันเอาใส่ตู้แช่แข็งไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาลองเอากิ่งเนี่ยที่มันไอ้นี่นะ แก่ๆหน่อยอะแช่น้ำไว้นะ อืมโอ้ยนั้นไปนั้นมาเนี่ยมันก็ได้เยอะเนี่ยรถทำกับข้าวได้หลายรอบเลยนะคะ ปีนี้กระชายรถเนี่ยขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ประมาณเกือบยี่สิบต้นได้นะ มีตรงนี้ด้วยนี่ มีใบบัวบกแจมมาด้วยนะคะ นี่ กระชาย ชะอมเนี่ยสองจิตสองใจว่าจะเด็ดไปกินไหมมันก็ไม่เยอะนะคะ นับแล้วนะ มีประมาณสิบยอดได้ค่ะ ที่มันแตกมาใหม่นะ ต้นฟ้าทลายโจรค่ะ ใบสวยมากเลยอะตอนนี้มันกำลังแตกยอดแตกใบเหมือนโหระพาเลยค่ะนี่ด้วยนะคะ เหมือนกันเลยนะกำลังแตก อันนี้ต้นจะใหญ่กับพวกหน่อยนะคะ มันขึ้นอยู่กับต้นลิ้นฟ้านะ ผักแพรวนะ รถไม่ได้ดูแลมันแบบนานมากแล้วตั้งแต่กลับไปเมืองไทยแล้วก็ จนกระทั่งตอนนี้นะ เดี๋ยวก็จะมาตัดเอาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปปักชำน้ำเอานะคะ มันจะได้แบบว่าสีเขียวๆเร็วๆสักทีนะ แล้วพวกนี้ก็จะเอาทิ้งไปนะคะ เพราะว่า มันดูน่าเกลียดมากเลย มันก็เริ่มฟื้นขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ ให้ดูนะ ดูรากมันสิ โอ้โห นี่ขาวแล้วนะเนี่ย รูดทำความสะอาดมันหน่อยนะคะ เด็ดที่แบบว่าอันแก่ๆไม่สวยออกไปเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปจุ่มน้ำกันนะ มันก็สวยอยู่นะ ต้นมันแก่ด้วยค่ะ โอ้ย ต้นผักแพรวเนี่ยมันชอบน้ำมากเลยนะ เราก็จะแช่ไว้แบบนี้สักสองสามวันเนี่ยรากมันก็งอกแล้วค่ะ ผักที่ตัดมาทั้งหมดวันนี้นะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดหมดแล้วนะ เนี่ยค่ะ เยอะมากเลยนะ ผักสลัดล้างใส่ถุงไว้เวลากินก็เอาเทใส่ถ้วยได้เลยนะคะ ดอกกวางตุ้งค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาทำเป็นไข่เจียว นี่ด้วยโหระพา ใบมะกรูดเดี๋ยวเข้าตู้แช่แข็งนะคะ แล้วนี่เดี๋ยวต้มกินค่ะ